วันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับโดรนเครื่องโดรนนะครับนะ อันนี้ก็ สอบถามราคานะครับประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับโดรนนะครับนะ เอาไว้สำหรับ การเกษตร นะครับ ไว้ฉีดยาพ่นยา นะครับนะอันนี้ก็พอดีมา เจอพอดีนะครับอยู่ใกล้ๆกันก็เลยมาถ่ายให้ ท่านให้รับชมกันนะครับนะวันนี้ เป็นการ ฉีดยาคุมหญ้าแล้วครับนะที่บ้านอัมพวันแล้วครับ ก็เติมน้ำยาไปแล้วนี่ก็เป็นการขับ นะครับนะบังคับด้วยวิทยุนะครับนะบังคับ นะโดรนนะครับฉีดยา สมัยใหม่นะครับนะ เคยเห็นแต่ประเทศญี่ปุ่นใช้กันนะครับนะ อันนี้ก็เริ่มมาใช้ กับพี่น้องการเกษตรแล้วนะครับที่ประเทศไทยนะครับอันนี้โดรนนะครับนะ ก็สะดวกสบายหน่อยนะครับนะไม่รู้ว่าอัตราจ้างเท่าไหร่ก็ไม่ได้สอบถามมานะครับนะ อันนี้ก็ กำลังเริ่มจะ ฉีดยาคุมหญ้าแล้วครับนะข้าวก็หว่านไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่บ้าน อัมพวันนะครับขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ ก็สี่ใบพัดนะครับนะ บังคับด้วยวิทยุนะครับนะ ปรับระดับตามต้องการสูงต่ำนะครับอันนี้เป็นการ ฉีดยาคุมหญ้า นะครับนะข้าวก็หว่านไปแล้วนะครับนะ ก็มาดูกันนะครับ อ่าก็ไล่ไปเป็นหน้าแล้วครับก็สะดวกสบายปลอดภัยนะครับถ้าใช้คนฉีดก็อันตรายหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เทคโนโลยีก็ การเกษตรก็ เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับสะดวกสบายกับพี่น้องชาวเกษตรกรของเรา
ไปเบิ่งปากทางผมแล้วมัน
นะครับ
ต้องไปปั่นเปลี่ยน
ก็ลงทุนกันหน่อยนะครับ
จากเต่าที่สองสองเต่าที่เป็นเต่า เต่าความ
ลงทุนเยอะแล้วครับเกษตรกรทำนาสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับชาร์จแบตนะครับเครื่องชาร์จนะครับมีแบตหลายลูกกันอยู่นะครับนะแล้วก็มีเครื่องปั่นนะครับ อ่าเครื่องปั่นเอาไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับใส่กับเครื่องบังคับโดรนนะครับนะก็มีหลายลูกกันอยู่นะครับ อ่ อันนี้ก็ กำลังฉีดยากันอยู่นะครับนะฉีดยาคุมหญ้านะครับนะวันนี้ก็ลมแรงหน่อยนะครับนะก็เลยไม่ค่อยเห็น การพ่นเท่าไหร่นะครับเพราะลมแรง ครับนะ อันนี้ก็ฉีดเสร็จก็มาดูครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะสีใบพัด กระปุกเหลืองๆแล้วก็เอาไว้เติมน้ำยาแล้วครับนะข้างนี้ก็เครื่อง ของมันนะครับนะก็ดูเอาครับสนใจก็หาซื้อกันมีขายแล้วนะครับนะในประเทศไทยก็ราคาแพงกันหน่อย นะครับหรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ผมดู search ดูใน เว็บไซต์ของเจ้าอื่นก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ราคาเป็นล้านนะอันนี้สองแสนกว่าบาทแล้วครับนะ สำหรับคนที่ชอบเล่นนะครับนะ หม้อแบตก็อยู่ข้างบนนะครับนะอันนี้ที่เติมน้ำยาครับฝาดำๆเนี่ยนะครับเปิดอยู่นะครับนะ ที่ด้านข้างนะก็เป็น ตัวพ่นพ่นยานะครับแขนพ่นยานะครับสองข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวา ก็มีสัญลักษณ์ไฟนะครับนะ ครับมีอะไรก็จะมารีวิวให้ รับชมกันไปเรื่อยๆแล้วครับเห็นอะไรแปลกๆนะครับนะ สนใจก็หาซื้อในเว็บไซต์ก็คงจะมีขายกันอยู่ครับสำหรับในประเทศไทยของเรานะครับนะท่านพี่น้องชาวเกษตรสนใจ ก็ลองสอบถามกันดูครับสำหรับคนที่มีทุนหน่อยนะครับ อันนี้ก็ก้านนะครับสำหรับพ่นยา นะครับปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับนะ ฉีดยาคุมหญ้านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ลักษณะนะครับ ของเครื่องพ่นยานะครับนะ ราคาเริ่มต้นที่สองแสนกว่าบาทนะครับผมก็สอบถามอยู่ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอะไรพอครับผ่านหน้าผ่านตาผมก็จะนำมา ให้พี่น้อง นะครับชาว YouTube ได้รับชมกันอีกนะครับนะ เท่านี้ก่อนแล้วครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ